นี่เรายังไม่รู้เรื่องสมบัติแม่เลย ไม่รู้ว่าจะงกไปถึงไหน สงสัยอยากกอดสมบัติตายแล้วมั้งนะ
นี่มันอะไรกันนะครับ
ฉันเอาแม่มาคืนเธอไง พอดีฉันไปหาหมอมา หมอบอกว่าฉันเป็นโรคกระดูกสันหลังทับเส้นประสาท ทรัพย์สินเงินทอง แม่ไม่ต้องเหนื่อยดูแลหรอกค่ะ ฝนจะขออาสาดูแลแทนเองในฐานะพี่คนโต
นี่
ขอบใจมากจ้ะ
ครับ พี่ฝนไม่มาสักทีอะ
แม่
ตายยากจริงๆพอพูดถึงก็มาพอดี
แม่ค่ะ คิดถึงจังเลยค่ะ เรารีบไปกันเถอะค่ะแม่ ฝนน่ะ เหม็นขี้หน้าคนแถวนี้
ยังไงพี่ฝนก็ช่วยดูแลแม่ให้ดีเท่ากับเราสองคนด้วยนะคะ
ผมชั่งน้ำหนักแม่ไว้แล้ว ถ้าคราวหน้าพี่ฝนเอาแม่มาส่ง แล้วแม่น้ำหนักลด พวกเราจะคิดว่าพี่ฝนดูแลแม่ไม่ดี
แหมผัวเมียคู่นี้เข้ากันอย่างกับผีเน่าโลงผุเลยนะคะ เข้ากันเป็นปีเป็นขลุ่ย คงลืมไปแล้วมั้งว่าฉันเป็นพี่สาวแก แล้วก็ดูแลแม่ได้ดีกว่าแกสองคน
โอ้ยจริงนะครั้งที่แล้วเอาแม่มาส่งอะผิวแม่แห้งเป็นขุยลอกด้วย
นี่พี่ฝนไม่รู้หรอคะว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะผิวบางต้องหมั่นทาครีม
ก็คงจะดูแลแต่ตัวเองสนใจแต่ตัวเองจนไม่สนใจแม่ละมั้ง
ไอ้นนท์
ทำไม
อ๋อหยุดหยุดหยุดพอได้แล้วไม่ต้องเถียงกัน ดูแลแม่ดีทั้งสองคนแหละ
ไม่จริงอะแม่มันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งที่ดูแลแม่ได้ดีกว่า
คนคนนั้นก็คือฉันไง
โอ้โหดูแลดีอะไรมาครั้งที่แล้วแม่ยังผิวแห้งเป็นขุยอยู่เลยดีตรงไหนไม่ทราบ
พอแล้วนนท์ ป่ะฝนพาแม่กลับบ้านเถอะ แม่ชักจะปวดหัวแล้ว
เห็นไหมแม่เขารำคาญพวกแกสองคน ไปกันเถอะค่ะแม่
นี่เรายังไม่รู้เรื่องสมบัติแม่เลย ไม่รู้ว่าจะงกไปถึงไหน สงสัยอยากกอดสมบัติตายแล้วมั้งนะ
พี่ก็คิดวิธีจะล้วงความลับเนี้ยจนหัวแทบจะแตกอยู่แล้วอะ
ฟังรู้สึกไม่สบายใจเลย เวลาแม่คุณไปอยู่กับพี่ฝนเนี่ย พี่ฝนของคุณอะเจ้าเล่ห์จะตาย ฟังกลัวว่าแม่จะบอกความลับกับพี่ฝนนะสิ
น้ำเย็นๆจ้ะแม่
ขอบใจจ้ะ ชื่นใจ
แม่คะ ฝนน่ะอยากดูแลแม่ให้ดีกว่านี้อะไรอะไรที่เป็นภาระของแม่ให้ฝนดูแลแทนนะคะแม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อย
พอลูกสองคนโตจนดูแลตัวเองได้แล้วแม่ก็ไม่มีภาระอะไรที่จะต้องห่วงแล้วล่ะ
ก็พวกสมบัติพัสถานไงคะทรัพย์สินเงินทองแม่ไม่ต้องเหนื่อยดูแลหรอกค่ะฝนจะขออาสาดูแลแทนเองในฐานะพี่คนโต
ก็แม่บอกแล้วไงแม่ไม่มีสมบัติอะไรแล้ว
พี่ฝนป้าตุ้ม
แหม มาเร็วจังนะ
ก็ผมรู้ไงครับวันนี้ถึงคิวพี่ต้องมาดูแลป้าตุ้มแล้วผมก็เลยมาเยี่ยม
งั้นก็ดูแลแม่แทนเองเลยฉันจะไปอาบน้ำซะหน่อยไปช้อปปิ้งแก้เซ็ง
กันมานั่งนี่
ครับ
ฝนก็คงจะโกรธป้าน่ะ
ช่างเขาเถอะครับ ปล่อยให้เขาไปใช้เงินเดี๋ยวเขาก็หายโกรธเอง ว่าแต่ช่วงนี้ป้าตุ้มดูสดใสขึ้นนะครับแล้วก็เหมือนจะสมบูรณ์ขึ้นด้วย
ก็นนท์กับฝนน่ะเขาดูแลป้าดีมากเลยดีจริงๆนะสองคนน่ะเขาดูแลป้าอย่างดีเลย
ผมว่า พวกเขาคงหวังสมบัติของป้าตุ้มมากกว่าที่อยากจะกตัญญูนะครับ
ไอ้บ้าเลย
นี่ พวกเขาไม่รู้เลยเหรอครับว่า ป้าตุ้มไม่เหลือเงินแล้ว
มีอากาศร้อนจัง
จ่ายค่าไฟยัง
สงสัยต้องเปลี่ยนแอร์
เร็วๆสิคะคุณแม่
นะ
นี่มันอะไรกันนะครับ
ฉันเอาแม่มาคืนเธอไง พอดีฉันไปหาหมอมาหมอบอกว่าฉันเป็นโรคกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทต้องกายภาพบ้าบออะไรก็ไม่รู้ห้ามออกแรงแล้วก็ห้ามทำงานทุกอย่างด้วย
โรคคนแก่สินะคะ
จ้า ฉันก็เลยไม่มีแรงดูแลแม่ไง ฉันก็ ยกแม่ให้นนท์กับฟางดูแลแม่แทนก็แล้วกัน ฉันไปแล้วนะ แม่ฝนขอโทษนะคะฝนไปก่อนนะคะแม่
น่าสงสารฝนเนาะไม่น่าเลย
<laughs> แม่ไม่ต้องไปสงสารเขาหรอกครับคนแบบพี่ฝนน่ะคงจะทำอะไรไว้กับคนอื่นไว้มากก็เลยแพ้ภัยตัวเองนะครับ
งั้นเดี๋ยวฟางไปซื้อไก่ดำมาต้มซุปให้แม่กินนะคะ
ขอบใจจ้ะ เมียเราน่ารักนะ
โง่ทั้งผัวทั้งเมีย นี่คงจะไม่รู้สินะว่าแม่ไม่มีสมบัติเหลือแล้วใครดูแลก็โง่แหละ
นี่แม่ไม่มีเงินเหลือเลยเหรอ แล้วแม่มาหลอกให้พวกเราเลี้ยงดูแม่อยู่ทำไมอะ
คุณรีบให้แม่ออกไปจากบ้านเราตอนนี้และเดี๋ยวนี้เลย ที่ผ่านมาเราสิ้นเปลืองเงินทองกันมามากพอละ โอ้ยคิดแล้วก็เจ็บใจจริงๆเลย
เดี๋ยวแม่กลับไปอยู่บ้านฝนก็ได้นะ
แม่พี่ฝนเขารู้แล้วว่าแม่ไม่มีเงินเขาถึงเอาแม่มาทิ้งไว้ที่นี่ไง แม่อย่าคิดว่าพี่ฝนเขาจะกตัญญูแม่หน่อยเลย
ป้าตุ้ม ป้าตุ้มมานั่งทำอะไรตรงนี้ครับ
ลูกป้าเขาไม่ต้องการป้าแล้ว เขาบอกว่าป้าไม่มีสมบัติอะไรให้เขา
เลวกันทั้งคู่เลย ไม่เป็นไรครับป้าตุ้ม เดี๋ยวป้าตุ้มไปอยู่กับผมก็ได้ ผมจะดูแลป้าตุ้มเอง ไม่เป็นไรครับ ป้าตุ้ม ป้าตุ้มครับป้าตุ้ม ป้าตุ้มอยู่ไหนครับ ป้าตุ้มป้าตุ้มป้าตุ้มโอ้ป้าตุ้ม ไปนั่งก่อนครับ ป้าตุ้มหายไปไหนมาครับแล้วนี่ตัวก็ร้อนจีเลย ไปหาหมอกันดีกว่าครับ
อย่าเพิ่ง ป้ามีธุระที่จะต้องทำ กันช่วยป้าหน่อยได้ไหม
ตามหาตัวยากจริงๆเลยนะไหนบอกว่าป่วยไปเที่ยวเมืองนอกมาซะงั้นอะ
เห็นโพสต์ภาพไปเที่ยวเกาหลีน่าชื่นตาบานเลยนะคะ
ทำไม ฉันก็ใช้เงินของฉัน พวกแกมีปัญหาอะไร
อ้าวแล้วอย่างนี้พี่จะโยนแม่มาให้ผมทำไมอะ แม่ไม่มีเงินแบบนั้นผมไม่เลี้ยงหรอก
เลว เลวทั้งคู่นั่นแหละ ตอนนี้แม่ของพวกแกอาการไม่ค่อยดี คงช้ำใจ ที่ลูกๆมันไม่ได้รักแม่ เพราะมันจ้องแต่จะเอาสมบัติ จดหมายของพวกแก แม่พวกแกฝากมาให้
ในชีวิตของแม่ สมบัติที่ล้ำค่าที่สุดก็คือลูกทั้งสองคน แต่สำหรับลูกสมบัติที่มีค่าคงหมายถึงเงิน ตอนนี้แม่แก่และไม่มีค่าในสายตาของลูก จึงตัดใจขายสมบัติชิ้นสุดท้ายที่พ่อของลูกทิ้งไว้ให้ ตอนนี้แม่ได้จัดการแบ่งให้ลูกทั้งสองคนเท่าๆกัน แม่จะได้ตายตาหลับสักที
แม่ของพวกแกเขารักแกมาก ขนาดป่วยเขายังไม่ยอมไปหาหมอเลย คิดแต่จะเก็บเงินไว้ให้ลูกๆ แต่ลูกๆอย่างพวกแก มันไม่ได้รักแม่ ไอ้พวกลูกเลว
แม่ครับ
พวกเราขอโทษนะคะแม่ แม่ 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 ทำไมแม่มือเย็นแบบนี้อะ
อะไรเหรอพี่ฝน
แม่
แม่ แม่
แม่
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ
นั่นแหละ เงินที่พวกแกอยากได้ มากกว่าชีวิตแม่ของพวกแก
แม่ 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 แม่ตื่นมาก่อนสิแม่ แม่ แม่
ทำไมเป็นแบบนี้อะแม่
ถึงตอนนี้พวกแกอยากจะกตัญญูด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่มันก็ไม่มีแม่ให้ดูแลแล้ว สิ่งที่พวกแกทำ มันจะเป็นบาปกรรมติดตัวพวกแกไปจนวันตาย
แม่หนูขอโทษแม่ แม่แม่ตื่นมาก่อนสิแม่ หนูขอโทษ
แสดงความรักและความกตัญญูต่อพ่อแม่ ตอนที่ท่านยังมีชีวิต ดีกว่าไปเคาะฝาโลงบอกรัก ตอนนั้นพวกท่านก็ไม่รับรู้อะไรแล้ว
เหม็นอะไรวะ
แม่ยังไม่ได้ตดนะ
แต่แม่ปวดขี้
แต่แม่ปวดขี้
ยังไงพี่ฝนก็ช่วยดูแลแม่ให้ดีเท่ากับเราสองคนที่ขายหอยอยู่
เหมือนกันเนาะ
พร้อม ลอง ฟังลองขยับตัวเนี่ยของแม่ของฟังลองขยับตัวเนี่ย ของหนูแน่เลย
พอแล้วนอน ป้าฝนไปเถอะกลับบ้านกันแม่ชักจะปวดหัวแล้ว
เห็นไหมไปขัดเขาทำไม
กล้อง
5 4 3 2
โอ้โห ดูแลแม่ดีตรงไหนแม่มาครั้งที่แล้วผิวยังลอก
โง่
5 4 3 2
โอ้โห ดูแลแม่ดีตรงไหนเอาแม่มาส่งครั้งที่แล้วแม่ยังผิวลอกอยู่เลยดีตรงไหนไม่ทราบ
A few moments later.
ฝน กลับบ้านกันเถอะ
ไม่รู้หรอคะคน
อ้าวฝนไม่ใช่ฝน